ฮะ อ่ะอาวุโสฮะ
ครับในนามตัวแทนรุ่นสี่นะคะ ขอให้น้องนัท
เฮ้ย เฮ้ยตั้งใจหน่อยเดี๋ยววะ ตั้งใจหน่อยเดี๋ยวเฮ้ย
นัทอยากได้อะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ยดูดิดูดิไม่สนใจเลยเว้ยดึงเทียนออกไปมึงจะกินอย่างเดียว
น้องนัทเขาอยากผ่านวอพอนะคะ จัดให้ เดี๋ยวเราช่วยกันบอกน้องนัทน้องนัทน้องนัทเย่นะคะ โอเค
พี่นัทพี่นัท ไม่ได้เมา
สามสี่น้องนัทน้อง
น้องนัทน้องนัทเฮ้
ก็ต่อไปเป็นผู้อาวุโสรุ่นห้าใช่ไหมอวยพรพี่นัทขออนุญาตเรียนเชิญ ไม่ไม่เพื่อถือว่าเป็น รุ่นรุ่นน้อง รุ่นน้อง
ผมไม่มีรุ่นห้าแล้วฮะผมกลายเป็นรุ่นเก้าไปแล้ว สี่บวกห้านะ Happy birthday Happy birthday
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยนี่ทำนองมาตรฐานเลยนะเว้ย
Birthday Happy birthday Happy birthday to you.
นับว่าเป็น สิริมงคลกับชีวิต ทั้งของ นัทที่เกิดวันนี้แล้วก็ของพวกเรารุ่นสี่ทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เรารุ่นเก้านะเพราะพวกเราผสมกันเอ้ยไม่ใช่รุ่นเรารวมกัน ไม่เมา เดี๋ยวกลับไปทำ powerpoint ต่อ ไก่สไลด์ไหนวะ ตีสามต้น พี่ไหลอย่าโทรมานะ
คือวันนี้รุ่นรุ่นเราวันนี้รุ่นเราเนี่ยใครจะมีธุระเนี่ยกลับไปเลยนะฮะ วันนี้รุ่นเราใครมีธุระรีบกลับกลับไปเลยนะฮะ เพราะว่านะเดี๋ยวเราจะมีตอนท้ายนะฮะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเรานะฮะจะมาดำเนินรายการต่อนะครับ